ไม่มาขนกูไม่ลุกอุ้ยงานนี้เทวดามาลางมาเลืองไปหมดเลยหันไปทางไหนก็เจอแต่เทวดา มึงดูความปัญญาอ่อนมึงอ่ะมึงกลับไปหันกลับไปดูเวลามึงไปนั่งเข้าพิธีกับใครอ่ะอาการมึงเป็นแบบนี้ไหม เพื่อนมึงนั่งอยู่ข้างๆ มึง สาธุสาธุขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินที่เธอวันนี้พิธีศักดิ์สิทธิ์มากเทพเทวาโดนบันดาลเทพเทวามาทั้งหมดไม่ว่าจะกี่ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอจงโดนบันดาลให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกโศกโรคภัยโลภาคยาพาธอย่าได้มีขอให้ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จทุกอย่างด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุช่วยลูกชายด้วยเธอเมตตาทีเธอพิธีวันนี้ดีมากเลยช่วย มึงกลับไปนั่งดูเวลามึงทำพิธีกรรมมึงเป็นแบบนี้ไหม กลับไปดูตัวเอง กลับไปดู ตัวเอง เวลาเข้าพิธี มึงทำยังไง อาการมึงอะเป็นยังไง นั่นหน้าอกอะ ใจเต้นแรงมากเลยไม่รู้อะไรอะเฮ้ยเสียงสวดอะมันแบบมันเล้าอะ ใจเต้นใจเต้นหัวใจเต้นมากเลยเหมือนจะคุมตัวเองไม่ได้อะมึง เอายังไงดีใจเต้น อ้าวอุ้ยหาวอะ <coughs> หาวมึงกูหาว อุ้ยหาวไม่หยุดเลยน้ำตาเยอะมากเลยน้ำตาไหลหาวไม่หยุดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้ำหูน้ำตา หาวอีกแล้วอะดูสิน้ำตาไหลเนี่ยน้ำตาออกเต็มไปหมดเลย อุ้ยปีติองค์จะมา อุ้ยกำลังแบบ กำลังทัชกูมากเลยทัชใจกูมากเลยกำลังแบบแตะต้องสัมผัสกูอย่างจริงจัง โอ้หาวอีกแล้วอ่ะอุ้ยน้ำตาไหลหมดเลยอ่ะอุ้ยทำไมเวลาหาวน้ำตาไหลอ่ะ ทำไมเวลาหาวน้ำตาไหล มึงฟังตัวมึงพูด ทำไมเวลาหาวน้ำตาไหล มึงฟัง กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่โคตรเง่าสักการะกูเยอะแยะ ทุกครั้งที่กูหาวน้ำตากูจะไหล อุ้ยปีติอ่ะปีติอ่ะหาวแล้วน้ำตาไหลปีติมากเลยซาบซึ้งใจ หาว น้ำตาต้องไหลจะถูกแล้ว ไม่ใช่มึงถามทำไมหาวแล้วน้ำตาไหล ปัญญาอ่อนนั่นนะความหลงที่มึงหลงเข้าไปโดยที่มึงไม่ลืมหูลืมตาเลย มึงดูอาการมึง นี่คืออาการมึง อาการมึงเวลาเข้าพิธี สวมหัวครู ทำท่าอุ้ยมึงไม้สั่น ใจเต้นอุ้ยหายใจหายคอไม่ทั่วท้องหายใจไม่ออกเลยโอ้ย องค์จะลงเปล่าจ้าไม่ใช่ หัวครูมึงอ่ะครอบมากี่หัวแล้วอีเมื่อกี้เป็นชนะโตอีเมื่อกี้เป็นเหาอีเมื่อกี้ไม่ได้สระหัวมา7 วัน อีเมื่อกี้เหงื่อท่วมหัวเลยมึงเข้าไปมึงก็ต้องหายใจไม่ออกเพราะมันเหม็น หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก มึงผ่านมากี่หัวหัวครูที่มึงครอบมานะ โอ้ยครอบเข้าไปก็ต้องหายใจไม่ออกเป็นธรรมดาเหม็นขนาดนั้น สติจ้าไม่ได้องค์จะลงจ้า กินมึงรับไม่ได้แล้วจะผ่านมาหลายหัว กินชำงานครอบหัวทีหนึ่งกี่หัวก่อน สมองสติ ครอบเป็นพันหัว กว่าจะผ่านมาถึงมึงเนี่ย มึงไม่เข้าร่วมกตัญญูก็บุญแล้ว ถ้าจะเรียกล้นปริตึง ที่เป็นลมกันในงานไม่ใช่เป็นลมแดดจ้าเป็นลมกิน สติ โอ้ย กูเหนื่อย การลบราค่าฟันกับความเชื่อนี่กูจะบอกให้ว่าเหนื่อยมาก การลบราค่าฟันกับความเชื่อนี่กูจะบอกให้เลยว่าสุดๆสุดๆไปเลย สุดจริง เห็นไหมกูกลับมาจริงมาเต็ม ที่องค์เข้าอีกรอบปะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อยังไม่ได้หลับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอลืมหลุดผิดคิว จับโป๊กูได้แล้วเนี่ยอย่าสงสัย อย่าสงสัยมึงต้องศรัทธาถ้าสงสัยมึงไม่สำเร็จนะ อย่าสงสัยอะไรเชื่อไปเลย เชื่อให้สุด ถ้ามึงเชื่อไม่สุดมึงจะได้รับการอวยพร เชื่อกูมึงอย่าสงสัยอะไรเยอะทำตามไปเถอะบอกที่กูบอกไปทำไปเดี๋ยวชีวิตมึงดีเองทำพิธีตามที่กูมึงบอกทำที่กูบอกอย่าคิดอะไรเยอะคิดเยอะไม่ได้ ถ้าจะได้ต้องคิดไม่เยอะ มึงอย่าสงสัยอะไรเยอะเชื่อไปทำตามไป มึงนี่มันไม่รู้อะไรเลยจะมาสงสัยอะไรกันนักหนากูผิดคิวเล็กน้อยนี่มันจะมาสงสัยจับจ้องจับผิดอะไรกัน แต่ถึงเวลาจริงมึงไม่จับผิดกูหรอกมึงจะแค่เอ๊ะแต่มึงก็จะจบไปเพราะอะไรแม่นมากแม่นจนขนลุก ความแม่นจะทำลายสมองมึงทิ้งหมดเลย สมองของมึงเนี่ยที่มีอยู่หลายแสนหลายล้านเซลล์เนี่ยจะถอยลงกายจะถอยลงไปเหลือแค่หลักร้อยเซลล์เท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหม ความว่าแม่นมากจะทำลายสมองมึงส่วนทุกส่วนในสมองมึงทำลายทิ้งหมดเลย มึงจะไม่เหลือการยับยั้งชั่งใจการพิจารณาไต่ตองมึงจะไม่เหลือความรู้สึกในการพิจารณาใคร่ครวญอะไรเลยมึงจะคำว่าเหตุผลมึงสมองส่วนหน้ามึงจะโดนทำลายทิ้งเลยคือสมองของเหตุผล กูไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่บอกกูด้วยกูไม่รู้ว่าสมองส่วนหน้าหรือเปล่าที่เป็นสมองที่เป็นแบบเหตุผลน่ะ สติปัญญา ความว่าแม่นมากของมึงนี่ทำลายสมองส่วนหน้าในการมีเหตุมีผลในชีวิตมึงทันทีแล้วมึงจะเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดจะเชื่อทุกอย่างที่เขาทำพิธีให้มึง มึงโดนทำลายสมองส่วนหน้าไปเรียบร้อยแล้ว จำไว้นะใครพูดคำว่าโอ้โหแม่นมาก เชื่อไว้บ้างก็ได้นะไอ้พวกเนี้ยโดนทำลายสมองด้านเหตุผลหมดแล้ว โดนทำลายสมองด้านเหตุผล หลักเกณฑ์หลักการโดนทำลายสิ้น จนไม่เหลือหลักการและเหตุผลหาอะไรในสมองเลย เพราะไม่คิดพิจารณาตามเลย อาศัยเชื่อเอาเลยเดี๋ยวไม่ต้องสงสัย เชื่อไปเถอะเขาแม่นขนาดนี้แล้ว เขาพยากรณ์ถูกมากี่ครั้งแล้วต้องเชื่อเขาแล้ว เขาพูดถูกมาตลอดเลย พูดตรงมาตลอดเลย มึงอย่าไปดูถูกอย่าไปปรามาสเขามึงไม่แม่นเหมือนเขามึงอย่าไปพูด มึงไม่แม่นเหมือนเขาอย่าไปด่าเขาอิจฉาเขาแล้วสิ่งที่เขาแม่น นี่ พวกโดนทำลายสมองส่วนหน้า ด้านเหตุผลทิ้งหมดแล้ว ไม่เหลือเลยแม้แต่ส่วนเดียว น่าสงสารน่ะ จะทำยังไงดีเนาะ ที่จะให้สมองส่วนหน้ากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ทำยังไงดีอ่ะ กลับมาเถอะสมองส่วนหน้ามึงจะได้กลับตามมาด้วย ไม่ใช่เอาสมองส่วนหน้าไปทิ้งหมดแล้วเพราะไอ้คำว่าขนลุก คำว่าแม่นมากจนขนลุก คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม
คำว่าไม่เชื่ออย่าดูถูกเหยียดหยาม คำว่าอย่าลังเลสงสัย นั่นแหละ มึงโดนทำลายสมองส่วนหน้าด้านเหตุผลหมดแล้วจ้า พอกูเหนื่อย สุดท้ายอาจารย์บอกบุญ ใครต้องการร่วมบุญพระป่าคนตื่นธรรม เพื่อพระเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น วัดป่านาคำน้อยอุดรธานี ถวายแด่หลวงพ่ออินถวาย ของวัดป่านาคำน้อย ร่วมบุญกันที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU ตามที่เขาปักหมุดไว้ ID Line @ สาธุ ใครมีมากก็ร่วมบุญมาก ใครมีน้อยก็ร่วมบุญน้อย รักษาปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติไว้ในเจดีย์นี้ ลูกหลานพวกเราทุกคนจะได้ไปศึกษาปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามแนวตามแถวหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างตรงไปตรงมาถูกต้องตามวิถีพระป่า ช่วยกันรักษาวิถีนี้ไว้ หลวงพ่ออินทวายท่านรวบรวมไว้ในเจดีย์นี้ทั้งหมด เราช่วยกันผลักดันการเผยแผ่พระศาสนาในรูปแบบนี้ไว้ เพื่อให้รักษาไว้เจริญไว้ต่อไป ใครต้องการร่วมบุญไปที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เข้าไปแล้วกดหมายเลข 3 จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ ย้ำเข้าไปแล้วกดหมายเลข 3 หรือกดเมนูก็ได้ จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ โอนตามเลขบัญชีนั้นได้เลย วันที่ถวาย